พนักงาน
ที่ดูโฮมสาขาอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานียิ่งใหญ่จัดเต็มกับมหกรรมดูโฮมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีภายใต้คอนเซปต์ Better Together ครบถูกดี ตลอดไปกับสาขาแรกดูโฮมสาขาอุบลราชธานีศูนย์จำหน่ายวัสดุก่อสร้างและตกแต่งบ้านแบบครบวงจร One Stop Home Product Destination ที่รู้จักกันในนามมหาอาณาจักรบ้านโดยมีนางทรงลักษณ์วรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายการกันตินันในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนายจิรชัยไกรกังวานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบและนายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมงานในครั้งนี้นายอดิศักดิ์ตั้งมิตรประชาประธานกรรมการบริหารบริษัทดูโฮมจำกัดมหาชนหรือดูโฮมได้กล่าวว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นับเป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกของดูโฮมโดยจากเดิมใช้ชื่อว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดส.อุบลวัสดุซึ่งได้ย้ายที่ตั้งมาณที่ตั้งปัจจุบันที่ตำบลวารินชำราบและเติบโตจนเป็นธุรกิจโมเดิร์นเทรดและเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์โดยได้รับการตอบรับที่ดีเสมอมากว่า สี่สิบ ปี ขอขอบคุณพี่น้องชาวอุบลราชธานีและพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านที่ไว้วางใจให้เราได้ดูแลและสนับสนุนเสมอมาจนทำให้เราเป็นศูนย์ค้าปลีกค้าส่งกลุ่มสินค้าวัสดุก่อสร้างกลุ่มสินค้าซ่อมแซมกลุ่มสินค้าตกแต่งบ้านระดับประเทศและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี เราสัญญาว่าจะรักษามาตรฐานของสินค้าราคาและคุณภาพในการบริการให้กับลูกค้าพร้อมทั้งดูแลลูกค้าด้วยความซื่อสัตย์จริงใจและเป็นกันเองให้สมกับที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจเราตลอด สี่สิบ ปีสำหรับกลยุทธ์หลักของบริษัทจะดำเนินการภายใต้แนวคิด Better Together ที่ให้ความสำคัญใน สี่ เรื่องหลักเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มทั้งกลุ่มผู้ใช้ทั่วไปกลุ่มผู้รับเหมาช่างและกลุ่มร้านค้า หนึ่ง ครบรุ่นตอบโจทย์ลูกค้าด้วยสินค้าที่หลากหลายหมวดผลิตภัณฑ์และหลากหลายรุ่นสินค้าอีกทั้งยังมีตัวช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นด้วยห้องตัวอย่างภายในสโตร์ที่สามารถช่วยสร้างแรงบันดาลใจได้ สอง ครบกลุ่มตอบโจทย์ลูกค้าครบทุกกลุ่มเช่นลูกค้าทั่วไปลูกค้าช่างผู้รับเหมาร้านค้าและปัจจุบันมีช่องทางการช็อปที่หลากหลายทั้งสาขาขนาดใหญ่สาขาขนาดเล็กดูโฮมทูโก สาม ครบเกรดด้วยสินค้าคุณภาพที่พร้อมตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าหลายกลุ่มเช่นสินค้าเกรดพรีเมียมสินค้าเกรดมาตรฐานรวมทั้งเกรดพิเศษที่สามารถสั่งได้ สี่ ครบบริการ ดูโฮมส่งมอบการบริการด้านต่างๆ อาทิ การบริการด้านการเงินให้ลูกค้าปลีก เช่น ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าโครงการและผู้รับเหมา เช่น วงเงินเครดิตต่อยอดธุรกิจ รวมไปถึงบริการขนส่งสินค้า บริการออกแบบ สาม ดี และยังมีบริการ โฮมเซอร์วิส อย่างนายช่าง ที่พร้อมจะตอบโจทย์คนทำบ้านนอกจากนี้บริษัทได้พัฒนาระบบการช้อปปิ้งออนไลน์บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูโฮม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช รวมถึงโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Marketplace Facebook ไลน์ โอ เอ Lazada Shopee เพื่อเพิ่มความสะดวกและตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้น อาทิ การเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ บริการจัดส่งถึงบ้าน หรือนัดรับที่สาขาโดยปัจจุบันสินค้าที่จัดจำหน่ายบนเว็บไซต์ มีทั้งกลุ่มสินค้าวัสดุก่อสร้าง กลุ่มสินค้าซ่อมแซม และกลุ่มสินค้าตกแต่งบ้าน
เอ่อ เอ่อ ช่วงที่เป็นโควิดเนี่ย นะไอช่วงนั้น เอ่อทั้งโรงงานผู้ผลิตต่างๆก็มีการ เอ่อหยุดการผลิตหรือว่าไอกระทบกระเทือนในเรื่องของแรงงานที่จะต้องหยุด จากการเป็นเอ่อ ไอโควิดนะฮะทำให้เอ่อตลาด ช่วงนั้นโล นะโดยเฉพาะสินค้าพวก เอ่อ วัสดุ พื้นฐานหลายๆตัวนะฮะ ก็จะมี สินค้าที่เป็นพวกเอ่อ พวกวัสดุตกแต่ง หรือซ่อมแซมเนี่ย ก็จะก็จะยังยังยังมีนะฮะเพราะว่าเอ่อ เอ่อชาวเอ่อชาวบ้านที่ เอ่อไม่ได้ไปทำงานหรือว่าต้องหยุดหยุดพักการทำงานก็จะอยู่ที่บ้านเป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็จะ เอ่อสินค้าพวก วัสดุตกแต่งหรือซ่อมซ่อมแซมเนี่ยก็จะมาแรงนะฮะ กับทั้งไอตัวระบบการซื้อขายผ่านระบบ เน็ตระบบออนไลน์นะก็ จะกระเตื้องขึ้นนะ
ค่ะก็ปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบ ของดูโฮมนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งใจก็คือเราจะคืนให้กับลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นเเรามีโปรโมชั่นมากมายสินค้าราคาพิเศษมากมายซึ่งร่วมกับทางซัพพลายเออร์นะคะแล้วก็จะมีงานใหญ่ก็คือจับฉลากรถรางวัลนะคะเป็นรถยนต์หนึ่งคันแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกสี่สิบคันนะส่วนวันนี้ของสาขาอุบลเนี่ยเราก็มีจับที่เป็นเรื่องของอทองนะคะทุกวันจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะวันหนึ่งเนี่ยเราจะแจกสองรอบนะคะก็คือมีตอนเที่ยงแล้วก็มีตอนเย็นหกโมงเย็นค่ะหลังจากที่เราได้รับผลกระทบน้ำท่วมเราก็มีการรีโนเวทครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าโซนไม่ว่าจะเป็นโซนกระเบื้องนะคะโซนห้องครัว โซนเฟอร์นิเจอร์หรือโซนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีการปรับหมดนะอย่างถ้าเกิดทางสื่อมวลชนดูในโซนกระเบื้องเนี่ยเราก็จะมีนำเข้าจากหลากหลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นอินโด อินเดีย มาเลเซีย เวียดนาม จีน หรือแม้กระทั่งจากประเทศไทยเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็โชว์รูมเราค่อนข้างสวยนะคะลูกค้าท่านไหนที่กำลังจะทำบ้านกำลังที่จะ renovate บ้านเนี่ยมาที่ดูโฮมนอกจากจะได้ของราคาถูก ก็ยังจะได้แรงบันดาลใจในการตกแต่งบ้านเข้าไปด้วยนะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยเรามีการเปิดตัวยิ่งใหญ่ก็คือนายช่างนะคะเรามีทีมนายช่างที่มีคุณสมบัติยอดเยี่ยมอยู่ในระบบนิเวศของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย นาย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่า สี่ร้อย นายเนี่ยก็จะ cover การปรับตกแต่งบ้านอยู่ประมาณ ห้าสิบ category ใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปูกระเบื้อง renovate ห้องครัวนะคะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ติดตั้งปั๊มน้ำปั๊มน้ำ submerse ปั๊มน้ำดูดน้ำบาดาลขึ้น อันนี้ก็ cover ด้วยโซลาร์เซลล์นะคะเพราะตอนนี้ค่าไฟค่อนข้างแพงมาก
โซลาร์เซลล์
หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็จะสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะประหยัดค่าไฟ ตัวนี้เนี่ยนายช่างของเราเนี่ยก็มีทีมในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากลูกค้าทุกท่านมาเยี่ยมชมดูโฮมนะคะซึ่งอุบลเนี่ยเป็นจังหวัดแรกที่เรามี แล้วก็เป็นจังหวัดที่เราได้รับการต้อนรับจากลูกค้าดีที่สุดแห่งหนึ่ง